เชดดูดิ ถ่ายขึ้นจัดเลยอะมุมเนี้ย โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมไหมนะครับ ตอนนี้ผมจะพาไปที่คาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นอำเภอพังโคนนะครับ ชื่อว่านาปูย่าปาร์คนะครับ อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ฝนอย่าตกนะ เพิ่งล้างรถมาเองนะ ก็ฝุ่นเยอะมากเลยวันนี้ทางบ้านเราอะดิ มืดตื้อมาเลย ฝั่งนี้ยังแดดอยู่นะโอ้แดดเอาเรื่องเลย พอฝนไม่ตกเนาะ น่าจะได้มุดเราดูทรง มันได้ใช้แค่สองเลนอะจากสี่เลนเขาทำถนนเพิ่มนะครับวันนี้อืมแงกเลย มอไซค์ก็ไปไม่ได้รู้เนี่ยโชว์นะครับแพนด้าชาบูว้าว ดูครับ มี X-Max แต่งด้วยดูดิ โอ้โห ท่อไทเทเนียมด้วย สวยสวยล้อทอง โอเค เลี้ยวซ้ายออกไป มีไบดีซิล นี่ร้านอาหาร เขาเรียกอะไรร้านตามสั่งร้านโปรดผมเลยนะ สมัยเรียนราชมงคล นาปูย่าปาร์ค อยู่ตรงไหนเอ่ย แว่วๆว่าอยู่ข้าง ปั๊มปตทนะครับ อ๋อนี่ไง ถึงละ นาปูย่าปาร์ค โอเคเดี๋ยวผมจะขี่รถเข้าไปนะครับ ชุบ โอ้โห เฮ้ยบรรยากาศโอเคอยู่ข้างในนะ ข้างในก็จะทำเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลย เออสวยเนาะ ฟิลอย่างได้เลย ขี่ได้ไหมน่าจะได้เนาะ โอ้ สวยสวยสวย อ๋อเป็นจุดเอาไว้ให้ลูกค้านั่งนะครับอันเนี้ย มีดอกซากุระด้วย โอ้โห ที่ให้ถ่ายรูปอย่างเยอะ เอ้ยชึบ เดี๋ยวถ่ายรูปกันค่อยเข้าไปอุดหนุนของเขานะครับ โอ้ สวยเลย อ๋อนี่คือทำแบบจำลองขึ้นมานะครับเป็น ไฟแดงเนาะของประเทศเขา รูปอะไรเนี่ยอะตอมเนาะเนี่ย นาปุยาปาร์ค ว้าวป้ายก็ทำเสมือนเลยนะเนี่ย อันนี้เป็นสถานีรถไฟ แบบคล้ายๆของญี่ปุ่นนะครับ หาถ่ายรูปกัน โอ้วิวได้แล้วเนี่ย เชดดูดิถ่ายขึ้นจัดเลยอะมุมนี้ โอ้โห ดูครับบรรยากาศ ผมว่าก็ได้อยู่นะ ดู มุมถ่ายรูปเยอะมากครับ อันนี้เป็นรางรถไฟ สถานีรถไฟแล้วก็มีรางด้วยครับ เห็นไหม เป็นรางจำลองขึ้นมา ไฟแจ้งเตือนก่อนถึงรางรถไฟนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นทางม้าลาย คล้ายๆของแถวชิบูย่าเนาะ โอ้โห ดูมีดอกซากุระด้วยนะครับ เหมือนมาก อ่า นี่เป็นทางม้าลาย แล้วก็มีไฟแดงด้วยเห็นไหมครับ เหมือนของจริงมาก แล้วตอนนี้เหมือนฟ้าจะครึ้มมาแล้วครับ เหมือนฝนจะตกด้วย แล้วก็เป็นปลาคราฟที่เขาห้อยอยู่เนาะ อันนี้เป็นคาเฟ่นะครับ ห้องน้ำ บรรยากาศก็ถือว่าได้เลยนะครับเนี่ย เป็นญี่ปุ่นแบบจำลองนะครับ แบบเล็กๆเลย เหมือนมากนะครับ นี่ครับก็ เป็นสถานีรถไฟนะครับ มีรางด้วยข้าง สวยสวยสวย ใกล้ๆบ้านผมเลยนะครับอันนี้ นาปูย่าปาร์ค มัทฉะนมนะครับอันนี้ อันนี้ครับเมนูของผมก็จะเป็นมัทฉะนมนะครับ อร่อยมากนะครับ